ครับก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1011 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าเกียรติยศแห่งถั่วแดง เริ่มตอนมาในฉากแรกนะครับยูสทัสคิดกับคิลเลอร์ที่ยืนอยู่ตรงขอบเกาะโอนิฮาชิมะนะครับยูสทัสคิดนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าเอาแล้วไงคิลเลอร์นะครับเป็นยายแก่ที่แรงดีไม่มีตกเลยแฮะแถมยังจากนั้นนะครับยูสทัสคิดเมื่อเห็นท่าทีไม่ดีนะครับเมื่อเขาเห็นสายฟ้าขนาดใหญ่มารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าบิ๊กมัมยูสทัสคิดเขาได้พูดออกมาว่าเอาเป็นว่าหลบกันก่อนเถอะ เมื่อมีสายฟ้าขนาดใหญ่กำลังพุ่งมาหาเขานะครับยูสทัสคิดก็มีท่าทีที่ตกใจออกมามากๆเลยนะครับยูสทัสคิดเขาได้พูดออกมาว่าเฮ้ยไอสายฟ้านั่นมันโดนขังไปแล้วไม่ใช่หรือไงวะ บิ๊กมัมที่กำลังเอาเมฆสายฟ้าขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาโจมตีใส่คิลเลอร์กับยูสทัสคิดนะครับเอาทดสอบกันซะหน่อยโชว์พลังของแกให้ดูหน่อยสิเฮล่าเมื่อคิลเลอร์กับยูสทัสคิดอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเฮล่านะครับเธอได้ตอบกลับมาว่าโอ้โหโหโหได้เลยค่ะมาม่าเมื่อพูดจบนะครับเฮล่าเธอได้ปล่อยสายฟ้าขนาดใหญ่โจมตีใส่โดมหัวกะโหลกโอนิฮาชิมะแบบเต็มๆเลยนะครับซึ่งท่าการโจมตีนี้นะครับมีชื่อว่าฟุโกล่าเทพีอัศนีบาท เฮล่านะครับเธอเป็นโฮมี่ตัวใหม่ของบิ๊กมัมนะครับที่สร้างขึ้นจากดวงวิญญาณของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็เป็นเหมือนซุสนั่นแหละครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่บนด่านฟ้าซุดที่ยังโดนขังอยู่ในกล่องเหล็กของคิดเมื่อเขาได้ยินเสียงการโจมตีดังกล่าวมาม่าเกิดอะไรขึ้นนะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะอ้าวหลุดเองซะงั้นซึ่งในตอนนี้นะครับแน่นอนว่าจู่ๆกล่องเหล็กของคิดมันก็พังลงนะครับซุดก็ยังคงพูดต่ออีกว่ามาม่าอยู่ไหนนะรอก่อนนะจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละเมื่อทาฟาก้ารอเขาอย่างนี้นะครับเขาได้พูดออกมาว่าพลังของคิดอ่อนลงบิ๊กมัมกลับเข้าไปในปราสาทแล้วสินะถ้าหล่อนขึ้นมาตามหาเมฆสายฟ้านั่นอีกเราจะลำบากแน่เฮ้ฉันจะพาทุกคนไปแล้วเหลือนายไว้คนเดียวเลยนะหมวกฟางลูฟี่เขาได้ตอบกลับมานะครับว่าได้เลยเมื่อพูดจบนะครับทาฟาก้าเราได้พาทุกคนลงไปชั้นล่างนะครับเหลือเอาไว้แค่ลูฟี่กับไคโดนะครับ ไคโดที่กำลังลุกขึ้นมานะครับเขาได้พูดออกมาว่าโวโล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 ท่าทางสนุกน่าดูเลยนี่ยิ่งเข้าตาจนเท่าไหร่ก็ยิ่งยิ้มสู้ได้เท่านั้นใช่ไหมล่ะเมื่อพูดจบนะครับทั้งคู่ต่างก็จ้องตากันพร้อมกับยิ้มออกมาให้กันด้วยนะครับจากนั้นนะครับทั้งคู่ได้พุ่งเข้าหากันลูฟี่เขาได้ใช้หมัดปะทะกับกระบองหนามของไคโดนะครับจากนั้นลูฟี่เขาได้เปลี่ยนท่าการโจมตีจากใช้หมัดมาเป็นใช้เท้ากระโดดถีบเข้าไปที่กระบองหนามของไคโดนะครับซึ่งท่าการโจมตีของทั้งสองนะครับมันไม่ได้สัมผัสถึงกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับทั้งคู่นะครับได้ปล่อยฮาคิแห่งราชันออกมาด้วยนะครับทำให้มีคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ดังตุ้มสนั่นไปทั้งเกาะโอนิอาชิมะเลยนะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ภายในปราสาทชั้นที่ 3 ฝั่งคิดกับคิลเลอร์ยูสทัสคิดนะครับเขาได้พูดออกมาว่าเวนเอ้ยปลิวมาซะไกลเลยที่นี่มันที่ไหนฟ้าคิลเลอร์นะครับน่าจะสักชั้นในปราสาทบิ๊กมัมไม่เห็นจะไล่ตามมาเลยแฮะสงสัยรูที่ตัวปราสาทจะใหญ่ไปเลยไม่ทันเห็นว่าพวกเรากระเด็นไปชั้นไหนละมั้งยูสทัสคิดนะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้เขาได้พูดออกมาว่าท่าทางมันจะไม่ได้อยู่บนชั้นนี้นะรีบลงไปข้างล่างกันเถอะต้องไปขวางไม่ให้แม่นั่นกลับไปจับคู่ไคโดได้อีกจากนั้นนะครับทั้งคู่ต่างกันพาวิ่งลงไปชั้น2นะครับเมื่อพวกลูกกระจอกของไคโดเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาต่างพากันวิ่งเข้าไปหายูสทัสคิดกับคิลเลอร์นะครับและพวกเขาได้พูดออกมาว่ากัปตันคิดกับคิลเลอร์นี่ว่าเด็ดหัวมันเลยแต่ทว่าจู่ๆนะครับก็มีเสียงของใครบางคนพูดแทรกเข้ามาว่าหลีกไปซะดาบฟางทะลวงซึ่งแน่นอนว่าถ้าการโจมตีนี้นะครับมันโจมตีหายูสทัสคิดกับคิลเลอร์นะครับแต่ยูสทัสคิดกับคิลเลอร์พวกเขาทั้งสองก็สามารถหลบการโจมตีนี้ไปได้แบบไม่ยากนักนะครับเมื่อยูสทัสคิดกับคิลเลอร์แห่งนี้พวกเขาทั้งสองได้พูดออกมาพร้อมๆกันว่าฮอคิน เมื่อยูสทัสคิดอย่างนี้นะครับเขาได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดออกมาว่าแกยังกล้าเสนอหน้ามาฆ่าพวกเราอีกเหรอไอ้คนทรยศ บาซิลฮอคินนะครับเขาได้ตอบกลับมาว่าเราก็โดนอาภูทรยศเหมือนกันหมดนั่นแหละฉันแค่เลี่ยงการต่อสู้ที่รู้ดีว่าไม่มีทางชนะก็เท่านั้นเองส่วนพวกแกก็ยังอุตส่าห์มีชีวิตรอดกันมาได้อีกนะและจู่ๆนะครับคิลเลอร์เขาได้พูดออกมาว่าคิดนายล่วงหน้าไปก่อนเลยอย่าปล่อยให้บิ๊กมัมอาละวาดตามใจชอบได้เมื่อยูสทัสคิดเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็จำเป็นต้องตัดสินใจวิ่งลงไปชั้นล่างพร้อมกับพูดออกมาว่าฝากด้วยล่ะเมื่อลูกน้องของฮอคินเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาต่างพากันวิ่งไล่ตามยูสทัสคิดไปด้วยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าเจ้าคิดมันหนีไปแล้วฮอคินนะครับเขาได้กลายร่างเป็นปีศาจหุ่นฟางพร้อมกับพูดกับคิลเลอร์ไปว่าแบบนี้ก็ดีเลยถ้าสู้2 รุม 1ฉันคงไม่มีโอกาสชนะหรอกคิลเลอร์เขาได้ตอบกลับฮอคินไปนะครับว่าแกนี่ก็ทำงานสคุ้มค่าตัวเลยนี่หว่า กลายเป็นหมารับใช้เต็มตัวไปแล้วสินะเมื่อฮอคินเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกไม่พอใจคิลเลอร์เป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าขอภาวนาให้แกโชคดีก็แล้วกันคิลเลอร์นะครับเขาได้ตอบกลับฮอคินมานะครับว่าไปตายซะโชคอะไรของแกนั่นให้เท่าไหร่ฉันก็ไม่เอาหรอก จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ภายในปราสาทชั้น2นะครับในตอนนี้เพจวันเขาได้กระโดดขึ้นมาเกาะหางของโคมาจิโยะนะครับเพื่อที่จะมาจัดการนามิและก็อุซบนะครับเมื่อนามิกับอุซบเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าจากเจ้ามนุษย์ไดโนเสาร์มันเกาะท้ายเราแล้ว ในตอนนี้นะครับนามิกับอุซบต่างพากันกระหน่ำโจมตีใส่เพจวันแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับต้องยิงอะไรใส่อีกสักกี่นัดถึงจะล้มมาได้เนี่ยจะอึดเกินมนุษย์มนาไปถึงไหนกันฟะ เพจวันเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาได้พูดออกมาว่าพวกแกนั่นแหละเลิกดื้อด้านแล้วยอมแพ้สักทีสิวะด้วยความที่กลัวมากๆนะครับในตอนนี้อุซบกับนามิพวกเขาทั้งสองต่างพากันร้องไห้ออกมานะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับพวกเขาทั้งสองก็ยังคงช่วยกันกระหน่ำโจมตีใส่เพจวันฝันไปเหอะพวกฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอกเฟ้ยลงไปเลยนะไอ้จิ้งเหลนงี่เง่าไปไกลๆเลยไป นามินะครับเธอได้พูดกับอุซบไปว่าอุซบเล็งจุดสำคัญมันเลยขมับคางลูกกระเดือกลิ้นปีลูกตารูจมูกทางด้านของเด็กหญิงสาวโอทามะนะครับเธอได้พูดกับสัตว์เลี้ยงของเธอไปว่าสู้เขานะโคมาจิโยะอีกแค่นิดเดียวเองถ้าไปถึงเวทีของห้องแสดงดนตรีเมื่อไหร่ข้าก็จะได้ออกคำสั่งกับศัตรูทุกคนที่พวกอูมามิจังแจกคิบิดาโฮให้พร้อมกันในทีเดียวไปเลยจากนั้นพอทุกคนกลายมาเป็นพวกเราหน้าที่ข้าก็จบแล้วล่ะข้าขอแค่ได้ทำประโยชน์ให้ทุกคนก็พอแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะฮันช่วยไปให้ถึงเวทีเมื่อนามิกับอุซบได้ยินอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งสองรู้สึกไม่พอใจทามะเป็นอย่างมากเลยนะครับและได้หันมาตวาดทามะอย่าพูดอะไรบ้าๆสิทามะพี่กับลุงคนนี้จะช่วยปกป้องเธอเองนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยอุซบนะครับได้หันไปตวาดนามินะครับว่าใครลุงฟ้าฉันยัง19นะเฮ้ย ทามะนะครับเธอได้พูดออกมาว่าแต่ว่าข้าน่ะที่จริงก็กลัวจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้วอุซบนะครับเขาได้พูดออกมาว่าขอโทษนะทามะสบายใจได้เลยพี่จะไม่ให้เธอต้องกลัวอีกแล้วทุกคนหมอบลงท่าไม้ตายกระสุนดาวเขียวดอกไม้ไฟเบ่งบานซึ่งท่าการโจมตีนี้นะครับมันก็ทำให้เพจวันล่วงลงจากหางของโคมาจิโยะนะครับนามิเธอได้หันมาพูดกับอุซบนะครับว่าร้อนเดี๋ยวก่อนสิอุซบ อุซบนะครับเขาได้พูดออกมาว่าโทษทีอาวุธระยะประชิดฉันมีไม่เยอะนะยังไงก็ต้องสอยหมอนี่ให้ล่วงให้ได้ก่อนอุซบเขาได้กระหน่ำโจมตีใส่เพจวันนะครับท่าไม้ตายกระสุนดาวเขียวระเบิดลูกสนซึ่งท่าการโจมตีนี้ของอุซบนะครับมันก็ทำให้เกิดการระเบิดแบบต่อเนื่องนะครับเยี่ยมเข้าเป้าเต็มๆเป็นไงล่ะไอ้บ้าเอ้ยท่ามกลางกลุ่มควันนะครับจู่ๆเพจวันเขาลุกขึ้นมานะครับเมื่ออุซบเขาเห็นอย่างนี้อุซบเขาได้พูดออกมาด้วยความตกใจนะครับว่าจากยังยืนได้อีกเลยอะไรของมันกันเนี่ยผู้มีพลังพิเศษสายไดโนเสาร์มันโหดขนาดนี้เลยเหรอฟะ เพจวันนะครับเขาได้พูดออกมาว่าไอ้จมูกยาวนั่นอุซบเขายังคงพูดต่ออีกนะครับว่าถ้าคิบิดังโงะใช้ได้ผลก็สบายไปแล้วแต่นี่ดันใช้ได้แค่กับพวกสมายอีกในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับจู่ๆเสียงของบิ๊กมัมก็ดังขึ้นนะครับโผล่หัวมาซะคิดเมื่ออุซบกับนามิเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าทั้งน้ำหูน้ำตาเนี่ยไหลออกมาครบเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่า บิ๊กมัม เมื่อได้ยินอย่างนี้นะครับบิ๊กมัมเธอก็ก้มลงมามองเจ้าของเสียงพร้อมกับพูดออกมาว่า พวกแกแมวขโมยส่วนเจ้าจมูกยาวนี่ก็พวกพ้องของหมวกฟางเหมือนกันสินะเมื่ออุโซะกับนามิได้ยินสิ่งที่บิ๊กมัมพูดออกมานะครับยิ่งทำให้พวกเขานะครับผวาไปกันใหญ่เลยนะครับแต่จู่ๆนะครับเด็กหญิงสาวโอทามะก็ได้พูดแทรกเข้ามาว่าโอลินจังเมื่อบิ๊กมัมเธอได้พบกับโอทามะนะครับสีหน้าแววตาของเธอก็เปลี่ยนไปพร้อมกับพูดออกมาว่าอ้าวโอทามะนี่นาไปไงมาไงล่ะนี่ทำไมถึงมาอยู่ในที่อันตรายแบบนี้ล่ะจ๊ะโพรเมธีอุสเมื่อเขาเห็นอย่างนี้นะครับเขาก็มีสีหน้าที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าแย่ละนี่มัน Mother Mode ที่จะออกมาเป็นบางครั้งเวลามาม่าอยู่กับเด็กไม่เกิน10 ขวบนี่หว่า โอทามะนะครับได้ตอบกลับบิ๊กมัมไปว่าข้าเป็นห่วงเจ้าแทบแย่แน่โอลินจังเพราะจู่ๆเจ้าก็หายตัวไปจากอูด้งเฉยเลยอูโซกับนามิเมื่อเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าหา เดี๋ยวนะโอทามะ เป็นเพื่อนกันเหรอบิ๊กมัมเธอยังพูดกับเด็กหญิงสาวโอทามะต่อนะครับว่าตอนนั้นต้องขอบใจเธอมากเลยนะอุตส่าห์ช่วยดูแลฉันตอนสูญเสียความทรงจำซะดีเลยเด็กหญิงสาวโอทามะนะครับเธอได้ตอบกลับบิ๊กมัมว่าเย่ดีจังเลยได้ความทรงจำกลับมาแล้วสินะ บิ๊กมัมนะครับเธอยังพูดต่ออีกว่าอ๋อเรื่องที่เธอพาฉันไปเมืองโอโคโบเละที่สกปรกสกปรกมีแต่ชาวบ้านจอมจุนจ้านกับรสชาติของถั่วแดงต้มชามเล็กๆที่นางยาจกโอซึรุทำให้ฉันก็ยังไม่ลืมหรอกนะนั่นน่ะอร่อยสุดๆไปเลยเมื่อได้ยินบิ๊กมัมพูดถึงเมืองโอโคโบเละนะครับเด็กหญิงสาวโอทามะก็ทำหน้าเศร้านะครับจากนั้นโอทามะก็ค่อยๆเล่าเรื่องในวันนั้นให้บิ๊กมัมฟังนะครับว่าเมืองโอโคโบเละนั่นตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะก่อนเปิดศึกครั้งนี้พวกชาวบ้านช่วยกันโกหกว่าข้าวที่พวกคุณซามูไรเอาไปกินน่ะที่จริงแล้วชาวบ้านแอบกินกันเองพวกลูกน้องของไคโดก็เลยเผาเมืองทิ้งทั้งเมืองเลยพวกลูกน้องของไคโดที่ได้จัดการเผาเมืองโอโคโบเละทิ้งในวันนั้นนะครับพวกเขาได้พูดออกมาว่าไอ้พวกนี้มันเป็นกบฏอย่าให้หนีไปได้เผามันไปพร้อมกับบ้านซะเมื่อได้ยินอย่างนี้นะครับบิ๊กมัมเธอก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเลยนะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าหาและบิ๊กมัมเธอก็ได้นึกถึงเรื่องราวในวันนั้นนะครับในวันที่โอซุรุเอาถั่วแดงต้มมาให้เธอขอโทษด้วยนะคุณโอลินเรามีให้แค่นี้เองและบิ๊กมัมนะครับเธอรู้สึกชื่นชอบรสชาติของถั่วแดงต้มมากๆเลยนะครับอร่อยและบิ๊กมัมเธอได้นึกถึงเรื่องราวในวันนั้นนะครับในวันที่พวกของโอทามะช่วยกันแต่งตัวให้กับเธออุ๊ยดูเข้ากับเจ้าดีนะสวยมากเลยจ้ะคุณโอลินจริงเหรอ จากนั้นนะครับเด็กหญิงสาวโอทามะก็ได้ร้องไห้ออกมาและยังคงนึกถึงเรื่องราวในวันนั้นประหารมันทั้งเมืองเผาให้หมดอย่าให้เหลือด้วยสีหน้าที่โมโหเป็นอย่างมากนะครับในตอนนี้บิ๊กมัมยังพูดต่ออีกว่าลิ่วล้อของไคโดบังอาจทำกับเมืองโคโบเละที่เคยใจดีกับฉันสักขนาดนั้นเลยเหรอและในตอนนี้นะครับเพจวันกำลังเข้าประชิดตัวนามิกับอุซบแล้วนะครับอุซบเมื่อเข้าเห็นอย่างนี้นะครับเขาได้พูดออกมาด้วยความตกใจว่าเหวอเจ้ามนุษย์ไดโนเสาร์มาแล้วอย่าเข้ามานะเรายุ่งกันอยู่ไม่เห็นเหรอเมื่อเพจวันเขาเห็นบิ๊กมัมนะครับเขาได้พูดออกมาว่าบิ๊กมัมเหรอมาได้จังหวะดีเลยอย่าปล่อยให้พวกนั้นผ่านไปได้เชียวล่ะพวกของอุซบเมื่อเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาได้พูดออกมาว่าหนีเร็วโคมาจิโยะจากนั้นนะครับเพจวันได้กระโดดขึ้นมาเพื่อที่จะฮับร่างของพวกของอุซบนะครับและได้พูดออกมาว่าสายไปแล้วเฟ้ยจบกันแค่นี้แหละแต่ถ้าว่าจู่ๆนะครับรังสีอำมหิตของบิ๊กมัมก็ได้โปรยพุ่งออกมาและเธอได้คุมฮาคิแห่งราชันไปที่หมัดของเธอพร้อมกับพูดออกมาว่าพวกแกรู้ไว้ซะวงการโจรสลัดนะถึงจะชั่วช้าสักแค่ไหนมันก็ต้องมีเกียรติยศของโจรสลัดกันบ้างโว้ยไอ้เบือกนี่เมื่อพูดจบนะครับบิ๊กมัมได้ชกเข้าไปที่เพจวันแบบเต็มๆเลยนะครับทำให้เพจวันถึงกับกากเลือดออกมาพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัด100ที่เห็นการทั้งหมดนะครับพวกเขาก็พากันรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและได้พูดออกมาว่า ท่านเพจวันยูสทัสคิดที่ได้ลงมาถึงชั้น2แล้วในตอนนี้นะครับทางนั้นเองเหรอบิ๊กมัมสุดที่ได้ลงมาถึงชั้น2แล้วเช่นกันนะครับอะมาม่านี่นายังมีชีวิตอยู่ด้วยโล่งอกไปทีอุนติที่ได้มาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแบบพอดีเลยนะครับเธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและได้พูดออกมาว่าเพตันและพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัด100นะครับเมื่อเห็นอย่างนี้เขาได้พูดแทรกเข้ามาว่าแย่ละสิท่านอุนติมาแล้วและได้มีการเล่าเรื่องนะครับว่าพี่สาวออกโรง และมังงะวันพีชตอนที่ 1011 นะครับก็ได้ตัดจบลงมาในฉากนี้เลยนะครับ ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1011 ซึ่งในตอนนี้นะครับฉากพีคๆก็คงหนีไม่พ้นฉากที่บิ๊กมัมนะครับมาอยู่ฝ่ายเดียวกับเด็กหญิงสาวโอทามะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันในตอนต่อไปเลยครับว่าสถานการณ์บนเกาะโอนิอาชิมะนะครับจะเป็นอย่างไรและในสัปดาห์หน้านะครับมังงะวันพีชงดนั่นก็เท่ากับว่าเราก็จะได้กลับมาอ่านมังงะวันพีชในวันที่ 9 พฤษภาคมเดือนหน้าเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยจริงๆนะครับที่อยู่กับผมมาถึงณจุดนี้นะครับและถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและขอรบกวนทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของผมในครั้งหน้านะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ